เริ่ม
ไอ
มาวะ
จอนแล้วมึงยิงกูทำไมเนี่ยจอนไม่เข้าใจค้างแต่แล้วยิงเพื่อ เดี๋ยวกูแจ้งแอดมินนะมึงอยู่เทียสกอตอะจอน ไอจอนยังไง ยังไงจอนเงียบไหม เฮีย เว้ยสัตว์เจ็ดแม่ยิงค้างแตก หน้าหีสัตว์ แม่งตายเหรอ Summer time เอาเวกับเมกับเมกับบัมเมอร์กาย ไหนไว้นะอยู่ไหนไว้ฮะ เอากูยังไม่ได้ save รูปเหรอวะฮะ save รูปก่อน ไอ้บอสมาดิบอส
เดี๋ยวรอก่อนรอถอดบาร์กันเป็นบาร์400
ถอนบายเฮียอะไร มึงก็โอนมาก่อนแล้วมึงค่อยเล่นยังไงมึงก็รวยเว้ยมึงไม่ใช่มึงเอาเงินกูไปเล่นด้วยไปลงทุนด้วยมันไม่ถูกเว้ยบอส
มา ไอ้กูตังค์นะกูอยู่ในนั้น2 วันแล้ว
ก็เอาออกมาเลย
ขอร้องเลยว่า
ขอร้องเว้ย
เอาพี่จะ stream เหรอ
เอ้าทำไมมันใส่รูปไม่ได้อ่ะ
ไหนได้
2 MB คืออะไรอ่ะ ไฟล์ใหญ่เกิน2 MB คืออะไรอ่ะ อะไรอ่ะใส่รูปไม่ได้เนี่ย
โคตรคมเลยกล้วย
พี่จอนแล้วนั่นยิงผมทำไม
ยิงไหนไม่ได้ยิง
แล้วนั่นคือใคร
ไม่รู้
ไอ้ทำไมลงรูปไม่ได้วะพี่จอน จอนลงรูปไม่ได้ เนี่ยรูป2เกิน2 MB คืออะไร เอารูป
เอ้ย
ใหญ่ไป
ไอ้ที่มึงเจอคือไอโก้ส่งแวนเลย
เอาดิ
เออไอโก้จริงไอโก้จริง
รู้ได้ไง ถ้าไม่ใช่มันอะรูปที่อ่านน้อยได้
โชว์จักกันแล้ว
เลย ไอ้เหี้ยรูปไม่มี รูปไม่เสือกไม่มีพอดีไงไอ้เหี้ยก็เอาหน่อย
โชว์จักกัน
จอรูปมันไม่มีพอดีมึงก็เอาหน่อยเป็นเหี้ยอะไรหลายล่ะจริงป่ะ
ไหนดูตีมเอ้ยดูดิ
ดูเลย
ดูเมื่อกี้เนี่ย
ไหนไหนเอารูปมันไม่เปลี่ยนว่ะพี่
ไหนดู ไหนเดี๋ยวแชร์ stream ให้เอามาดีเดี๋ยวแชร์ ดู
โอ้จักรพรรดิจอนแชร์ก็โดนดิเหี้ยสัตว์
บอกอยู่ที่
พี่
ไหนดู
มันรูปมันไม่ขึ้นหรอพี่จอน ผมส่งให้ละ
แล้วอ่านขึ้นมาหาแน่เขาเลย อืมไง
ตัวเฮียปั้นดาวทองยิงได้รัวๆ
ตุ๊ดไม่ได้ไงอ่ะ
5 คลิป5เซตติดอะไอ้ปั้นอะ ไอ้บอสมาดิโอนมาดิ
มันกูมันโอนให้อยากก้นเป็นเหี้ยอะไรสัตว์ มันตีนอะไรเหี้ย
ก็โอนมาเป็นเฮียอะไรกูถาม
มันตีนไอ้เหี้ย
เอ้ามึงเป็นเฮียอะไร
ตังค์ไม่คืน
พี่ปานสวัสดีครับพี่ปานผม stream พี่แต่ผมไม่โยนอ่ะพี่นะ
อ่ะไม่ได้กว่าแล้วไม่ดิ
พี่ปาน 5 เซตติดเลยเหรอ
ใช่พี่เนาะ
เอาดี
เออ
แล้วตอนนี้5 เซตติดแล้วพี่ไม่กลัวใครเลยเหรอ
เออ
แล้วเป่าเอ็นนั้นมันถึกป่ะพี่
ไม่กลัวได้ไงคุณตุ้นเหี้ย
ไอ้นะ
ไม่กลัวได้ไงผมตุ้น
เอาพี่ไม่ตูดพี่ปานพี่เล่นโหดเป็นไรเนี่ย
เอา
อ้าวไม่เอาอ่ะ
เอาอะไรบอสมึงก็ไปชนเองดิมึงยังแพ้อยู่เลยมึงให้กูไปชนเฮียอะไรมึงก็รู้มันโหดไอ้เฮีย ไอ้ตัวเองสู้ไม่ได้แต่คนอื่นเขาไปเสียเพิ่มเฉยเลยเฮียแม่ ดอนยังไหวกับมันหรือเปล่าตอนนี้ไอ้เฮียกูถามกันเถอะเฮีย
พี่ดอนยังไงก็ไหว
โอ้ไอ้เฮียนี่ก็เต็มระบบอีกไอ้สัตว์เย็ดแม่ ไปก่อนแล้วกู
เอาดิ
ไอ้โก้กูส่งแบนนะโก้ยังไง จะโดนแบนไหม ให้โก้ อยากโดนแบนไหม สัตว์
เอาพี่ก้น stream มีคนดู300คนเลยเหรอคนเดียวเลย
ครับผมยินดีครับ คนดูก็ประมาณนี้แหละครับ300คน300ต้นๆ
โอ้โห
300ต้นๆประมาณนั้น
300ต้น dislike 500
ใช่ครับ 300ต้นๆครับบอสแชร์ stream ดิครับรอยเฮียครับ
ได้พี่ก้น stream ทำไมดิ
ไม่มีแต่ตุ๊ดๆแล้วตัวเองคมนักเหรอบอกเขาตุ๊ดอะไอสัตว์เอากูป่ะเย็ดเฮียเอาป่ะ
ทำไม
สัตว์
ด่าใครอ่ะ
เอาป่ะมึงอะเอากูป่ะโหลหนุ่มหนุ่มน้อยผู้มีอนาคตไกล มาพี่เจอวูบอสพี่เอาเลยบอส พี่เป็นคนเอาพี่เป็นคนเอาหนัก
เออ
บอสไอสัตว์เย็ดแม่ดูมันยิงบอสเหี้ยกับชุดเดียว Summer time Walk away get the bitch summer time
แอม
ไอพี่ทำไมมันโปรวะเฮียนะผมว่ามันโปรแน่เลยวะ
จิ้วจิ้วจิ้ว
มันยิงแบบอลาบามาด้วยเนี่ยผมดูมันยิงอ่ะ
อันนั้นพี่จำชัวร์
ไอ้ตาม
เป็น
ไอ้ตามไม่ดีให้ตามเพื่อนไม่เป็นไรเพื่อน
เดิม
ยิงหัวดิยิงแต่หัว
มึงเล่นโหดจริงตามมึงโหดจริงเพื่อนรักยอมรับ
มึงต้องยิงแต่หัวอย่าดิสอย่าดิส หัวปอหัวปอมาก
ดิดควยไรดิดควยไรดิดควยไรกูรู้จักคำว่าดิด
ไอ้กล้วยมันเล่นนี้อย่าไปเล่น
มึงเอาเว้ยมันโหดจริงไอ้เหี้ยมึงดูดิ
ไอ้กล้วยตั้งโลใกล้ๆดิกล้วยมันเล่นกวนตีน
เอาทำไมกูหมุนไม่ทันน่ะกูหมุนไม่ทันจริงไอ้เหี้ยมันโหด
ตั้งใกล้
ปั๊บปั๊บปั๊บ ไอ้เหี้ย stream แล้วก็ตุ๊ดด้วยดิกูไอ้เหี้ยเต็มระบบเลยดิเหี้ยแม่ เหี้ยกูเล่นตุ๊ดด้วยเหี้ยไม่อยากเล่นตุ๊ดว่ะ
ขออนุญาตตรวจสอบที่มาของนะครับ
เอ้ยเป็นนึงนะครับผมขอปิดอันนี้ก่อนอันนี้ก่อนมันก็ได้หายน่วงหายน่วง ไอ้เหี้ยพี่แล้วผมเล่นตุ๊ดด้วยผม stream ตุ๊ดด้วยแล้วไปบวกกับมันไหวป่าวะเนี่ย
ๆมีคน dislike เล่นอย่างเงี้ย
ไม่เอาเลยโอ้โหมันไม่ต้องมีกูเล่นยังไงก็
ไอ้กู
dislike อยู่แล้วไอ้เหี้ย
กูมี8แอคแล้วให้กูไป
ไอ้แบบโอ้เชี่ยเหี้ยเพราะมึงอ่ะไอ้เหี้ยจอนไอ้สัส แม่มึงมาทีเดียวกูจะแตกเดียวเลยเหี้ยยิงไม่โดนเลยมันนึง ตั้งท่าก่อนตั้งท่าก่อนตั้งท่า save side scape ก่อน ทำ side scape ก่อน เออ ยิงอย่างนี้เหี้ย ผมไม่ได้ตุนนะครับแต่ว่าต้องการ warm ก่อนทำการ warm up ก่อนนะครับไม่ได้ตุนนะครับใครจะมองว่าผมตุนไม่ได้นะครับ ใครจะบอกว่าผมตุนไม่ได้นะครับผม warm up อยู่ครับ การ warm up อยู่ครับ
ขนาดพี่ก็ตุ๊ดความพองตาย ก็ตุ๊ดจังงานพี่กล้วย
ตุ๊ดไอสัตว์เนี่ยตุ๊ดปะล่ะตกวัดอยู่ไหนสัตว์ ดูดิเฮีย
คนดู220คนเลยอ่ะ
คอมครับผม
ดิดไลค์300 อ่ะ
ประมาณนี้ครับประมาณนี้ครับ220 คน
ดิ ไลค์เยอะจังอ่ะ
น้อยครับน้อย300ถือว่าน้อย กำลังดีครับยินได้กำลังดีนะครับ ก็เพราะว่าผมดูจากคนนี้เขาเป็นคนเล่นไก่มาก ผมมาทำการ side scape เขาก่อน เอาจริงเลยสัส เฮ้ย เว้ย ออกไหมอ่ะ ออกไหมอ่ะ ไม่ได้ตุ๊ดนะครับไม่ได้ตุ๊ดนะครับวัดนะครับ วัดนะครับวัดนะครับดูดีๆครับ
คนดู310 คน ยืนไลฟ์500พี่กล้วยไอแตมชัวร์พี่ไอแตมชัวร์
ว่า เออบวกอยู่เป็นเฮียอะไรครับน้อง
อ้าว
รุ่นใหญ่จะบวกกันไอ้เฮียตรงแตมเหรอกูก็โดดอย่างเดียวเดี๋ยวเฮียแม่วันเนี้ยไอ้สัสไม่บวกด้วยไม่แน่เซตละ300ขอตุ๊ดตุ๊ดมากัน เออไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว ไม่เอาแล้ว ไอ้เฮีย ขออนุญาตพับจอนึงนะครับ ขออ่านเผื่อมีคอมเมนต์อะไรมาด่าไหมขอคืนดิไอ้ปามาดิปามาบวกดิเพื่อน ไอ้ปาบวกพอได้อยู่ไอ้เฮียแต่ไอ้เฮียเนี่ยแม่งคมเกินไอ้สัส
คมเกินเบอร์ปะ โอ้ใครทักมาเยอะแยะวะยี่รำคาญ
ยิงไอ้เฮียกูไอ้สัสแม่ยิงอยู่3 เม็ดปั๊มยาไอ้เฮีย เออเฮ้ยกูไม่โดดนะไม่โดดนะโดดไปล่วง
ก็ไอ้ท่านได้ภาพนี้มันต้องเป็นภาพธรรมดาไป
อะไรบอสบวกอยู่เป็นไร
กูพูดตั้งนานเพิ่งมาตอบกูมึงเบาเลยเนี่ย
เอาเฮียอะไรสัตว์
พี่กล้วยพี่แม่เป็นอะไรพี่มันชอบเล่นแบบ
เฮ้ยทำไมพี่ยิงไม่โดนเลยพี่มือแบบไม่ไหวเลยวะมือสั่นจังวะเฮียยันแม่ เซตละ 300 เองไอ้เฮียปกติเล่นเซตละ1,000กว่าไอ้เฮีย
พี่กล้วยต้องนั่น พี่กล้วย บอกก็เป็นเวลา stream มันจะเก่งๆไหมพี่กล้วยคิดแล้วพี่กล้วยไม่ stream เลยได้ชิวๆเลย ชิวๆมันตอนมึงไม่อาบน้ำอะพี่มึงไม่อาบน้ำมา8 วันมึงก็ชิวๆเหมือนกัน
กูแตก
<laughs> มันเกือบแตก
มาเซตสุดท้ายละถ้ากูแพ้กูไปเลยกูดิสเลยสัตว์กูไม่เอาละ
ดูเลือดมัน เลือดมันคนน่าเอ็นดูอ่ะ
ดีให้ครับจะดีให้ครับ ยิงไม่เกรงใจเลยครับดีให้ครับ
แม่
สัตว์แม่ใครจะไปเอาก็ไปเอาสัตว์เด็ดแม่
ก็คนดู คนดูเยอะจังวะไอ้แค่300กว่าคนเลย
เฮียเพนไอ้สัตว์ให้พ่อเอาอ่ะ ชนคนอื่นดีกว่า
จำไว้นะจำไว้นะถ้าเป็นไอแตมมันจะสลับแคมป์ ดูง่ายๆเลย
พี่กล้วยพี่แม่เป็นไรเห็นอยู่ต่อในโรงพยาบาลไม่ใช่ครับ ก็สู้ครับโอเคครับผมครับผม โอเคครับเจอเซิร์ฟเดิมครับ ขออนุญาตดิสนะครับ ไม่เอานะครับวันนี้ผมไม่เอานะครับผมขอผ่านนะครับ
พี่ก็ว่าคิดถึงแม่พี่จังตอนที่โรงพยาบาลเอ้า ว่า
อะไร
เขาคิดถึงแม่พี่อะ
ก็เสือกอะไรสัก
เดินไปไหนพี่เดินไหน
เอาได้นะไปก่อน
หาเซิร์ฟก่อนไอ้เหี้ย
อยู่โซเชียลแต่น่ารักมีวันนี้ยังมีเธอ
เมื่อกี้นะครับเกือบแตกนะครับเจอเหี้ยแต้ม
ไอ้แตมมันก็ไม่โหดเท่าไอ้แงม
มาครับโอ้ยไม่เอาครับเปลี่ยนเป่าหน่อยป่ะพี่ครับเปลี่ยนเป่าให้หน่อยครับ มีเป่าป่ะเปลี่ยน
กูรู้แล้วใคร
มีเป่าเปลี่ยนป่ะครับ ไม่ตัวผมไม่โกงครับถึกเท่ากันครับลองแล้วครับ ผมลองแล้วครับตัวไม่โกงครับ ไม่เอาครับเป่าแบบผมมีป่ะถ้าไม่มีเดี๋ยวผมดิดให้มีเป่าแบบผมป่ะ ไม่เอาผมมีเป่าใบเดียวคุณจะมาเล่นอะไรล่ะเป่าผมไม่มีเป่าแบบผมว่าไม่มีอ่ะดิดให้ มึงโหดอ่ะกูรู้ไอ้เหี้ย
โหดอะไรมึง
อะไรก็เอาแต้มเหรอ
มันท้าทอดเปล่าด้วย
แต้มเป็นไร
เอาดิเอาดิทอดเปล่า
แต้มจะมาหิวทำไม ไอ้แต้มถอดเป่าให้กูอ่ะแต้มมาดิแต้ม ไอ้สัตว์เจอสองแต้มเลยว่ะไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยไอ้บอสกูจะเล่นยังไงอยู่อ่ะแต้มธนพัฒน์หนึ่งห้องแต้มไอ้นี่หนึ่งห้อง
เอาตามธนพัฒน์ธนพัฒน์อยู่ห้องไหนอะ
แต้มบันิธิแต้มธนพัฒน์อยู่ห้องห้าแต้มบันิธิอยู่ห้องหนึ่งปั้นดาทองอยู่ห้องสามไอ้สัตว์เหี้ยแม่
เอาดิ เอาดิเอาตามธนพัฒน์ดิตาม
ไม่เซิร์ฟนี้มันเหลือเหี้ยอะไรกูบวกปะวะเหลือไก่ให้ยิงปะวะฟรีแลนซ์อะ ครบทุกห้องเลยเหี้ยเห็นไหม
เติมห้าเอาดิเติมห้าเอาดิไอ้ธนพัฒน์อะมันเอาเปรียบเหรอ
ไม่เอาธนพัฒน์โหด
ธนพัฒน์โหด
ธนพัฒน์โหดปณิธิโดด ไอ้ปณิธิก็โหด
เอา <laughs> และดาทองอ่ะ
ดาทองโอ้โห
กระโจ
สุดๆกระโจนอะไรครับไอ้ปั้นมันยิงโหดครับมันโหดกว่ามึงอีกไอ้เหี้ยดูด้วยสัส
ยิงโหดมา ยอมรับ
แม่
ถึงว่าจะยิงโหดแต่ก็ไม่เคยแบบตัวคือแบบคือขอบตัวน่ะ
อะไรมึงอะขอบหรือเปล่าไอ้บอสเพื่อนกูไม่ขอบมึงดูมันวัดไอ้โง่
เออก็ stream ค้างด้วย
เอ้ยมา
มาดิมาดิมา
ขอเปรียบขอเปรียบ
ค้าง
ดิมาเลยโอ้โหเกินไอ้เหี้ย
ไม่เซนส์มันไม่ต่างกันเพื่อนเอาเปรียบหน่อย
โอเคเพื่อน
นิดเดียวนิดเดียว
สุดยอดเลยไปกูดิกูไหนเพื่อนเดี๋ยว
ดีพี่กล้วยดีครับผม
มึงมาแทนนี่กูดิแบบมึงได้รู้ว่าใคร เก่งกว่าไอ้เหี้ยมึงกลัวมึงได้เซ็ตจ๋อ
โอ้เสร็จเท่ากัน
ไม่พี่
ด้วย ฮะ
ผมขอถามแม่หนึ่งผมขอไอ้นั่นด้วยขอเอาเปรียบด้วย
มึงจะเอาเปรียบอย่างเดียวเลยอะไรเอาเปรียบ
ผมเล่นซองปืนซองอากาศก็ได้ไอ้เหี้ยเล่นซองแจก
โอ้กากที่อะไรเตาเอสเอส
ซองแจก
แจกแม่งอะ
เอาจริงจริงซองแจก
ไม่เปลี่ยนหัวตัวแค่นั้นแหละ
ไอ้เหี้ย
จะเอาเปรียบไปไหนมันก็เซ็ตเท่ากันกลัวแตกหรอกลัวแพ้
เออเดี๋ยวทำไมมันจะไม่ได้ฟันเขาไอ้เหี้ย
เปลี่ยนก็ได้หัวตัวเหี้ย
กูหรอ กลัวแพ้ กลัวแพ้กูหรอ
ผมเล่นหัวตัวนี้ให้
โอ้ยเหี้ย
มาพี่
กลัวแพ้กูแค่นั้นใช่ไหม
มาพี่มา ไม่ได้กลัวพี่
กูขอเซตแบบมึงเซตหนึ่งขอมึงเซตหนึ่งได้
ไม่เอาพี่ไม่เอาไปรอ
ไปรอเดี๋ยวเอาไปพี่โลอะโลแบบ
ไม่เอาไม่เอาไปรอครับ
ไม่เล่นแล้วไม่เล่นเดิน
มา เหี้ยแก่สัตว์ล่วงไปดิเหี้ย โง่ชิบหายคนเหี้ยโง่
ซองกองอ่ะ
โกงดิเหี้ยหัวสองตายอ่ะฉันวิสาดอ่ะ
ดูมันเอาเปรียบกันดิ
สอง หัวสองก็หัวทิ่มดีเหี้ย แล้วไอ้เหี้ยแตมธนพัฒน์ไปหาบวกกับใครเขานะอย่าไปเอานะไอ้สัตว์เนี่ยไอ้เหี้ย แตมธนพัฒน์เซิร์ฟ5แตมปณิธิเซิร์ฟ1ไอ้สัตว์เย็ดแม่คุยให้พ่อมึงเล่นอ่ะบอลซีอ่ะไอ้สัตว์มีเหี้ยบ้างอ่ะสัตว์มีเหี้ยอะไรเหลือให้ยิงอ่ะไอ้สัตว์ ชีวิตเนี้ยไอ้สัตว์ซื้อมา300เหี้ยไม่ได้เล่นเหี้ยเลยกูว่า ไอ้สัตว์คมทุกตัวเหี้ยแน่นทุกตัวดีครับพี่กบ ดีครับพี่กบพี่กบสวัสดีครับ ไอ้นูมึงดูมีแต่ตัวตึงอ่ะเฮียถ้ามึงกลับมาเล่นมึงว่ามึงใส่นัวทุกห้องอ่ะนู
ใส่นัวมือด่ากับแอดมินอะด่ากันนัว
มึงก็โอนมาก่อนดีบอสเป็นเฮียอะไร
อะไรก็เป็นมาก็อาบน้ำไปแล้ว ไม่อาบน้ำอ่ะ
อะไรมึงเป็นเฮียอะไรสัตว์ยัดแม่เวลาให้โอนไม่โอนจะเป็นหนีอย่างเดียวเลยสัตว์มึงไม่อยากใช้หนี้ก็พูดมาเถอะสัตว์ยัดแม่
หายก็ ได้ด่ากูนะสัตว์ตัวนั้นตีนนี่กล้วยไอ้เหี้ย
แล้วมึงไม่โอนที่เกี่ยวเฮียกูกดต้องตีตรงไหนไอ้เฮียกูก็บอกให้มึงโอน
ได้บอกจะขอร้องเธอขอร้องอะไรให้อ่ะ
อะไรกูบอกแล้วเฮียมึงก็โอนมาดีขอร้องเฮียอะไรมึงเป็นคนเอาเงินกูไปกูต้องมาขอร้องอีกเหรอไอ้สัตว์
กูว่าถอนดูกล้วยสัตว์
เออก็เร็วๆสัตว์
เร็วเหี้ยอะไรกูทืบแม่งหรอกไอ้เหี้ย มันนะกูโอนให้ได้ให้วันละ2,000ไม่พูด
ห้องสามครับห้องสาม เฮียหมอนมาดิไอสัตว์เฮียหมอนนะเฮียแรดหมอนมาดิไอสัตว์ อีเหี้ยแรดหมอน ไม่มีครับไม่มีณเดชน์ครับณเดชน์ stream อยู่ผม stream อยู่ ผม stream อยู่ครับเป็นไรเนี่ย ไอ้เหี้ยนะไอ้เหี้ยเอาเลยเหรอ อย่าดิใจเย็นดิ เอาเลยเหรอเหี้ยมึงไอสัตว์มึงกลัวหน่อยดิเหี้ยโอ้โหไอ้เหี้ยแตมธนภัทรไปแกส้นตีนกูไปไอสัตว์
เอาดิเอาดิกลัวอะไรเอาดิ
ไม่เอาแตมไปแกตีนแตม แล้วคุยแตมแล้วคุยอะไรก็มาดิสัตว์เจ็ดแม่งมาดิเหี้ยแตมแล้วคุยอะไรอะ สัตว์คนบวกก็ไม่มีใช่โอ้โหแม่งฟัน สัตว์แม่งกูเอาด้วยเหี้ยมายึดแม่สัตว์ ซัมเมอร์ไทยกูมันยิงแบบบังเกอร์ไร
พี่กล้วยครับทำไมพี่กล้วยถอดนะครับแล้วพี่
เอ้ยมันยิงแบบอาริโซนาเลยป่ะอย่างเงี้ยหลุยเซียนาป่ะวะ
กล้วยไหวพี่กล้วยไหวพี่กล้วยไหวสวย
แตก แตก กูเกือบแตกเหี้ยแม่งตาย
พอแต่ไหวพี่มันอะ
โอ้แล้วกูยิงมันไม่โดนเลยอ่ะกูต้องมาอยู่ตรงขอบอ่ะไอ้สัส ไอ้เหี้ยเป็นโรคเหี้ยอะไรเวลาเจอพวกเหี้ยแตมกูต้องมาอยู่ตรงขอบทุกคนอ่ะพอเวลาเจอแตมน้อยหรือแตมธนภัทรอ่ะ
พี่กลัวมันไงเข้าใจไหมพี่มันยังเด็ก
จริง
ไม่
พี่กลัวมันจริงเพราะมันโหดจริงพี่ไม่ไหว
ไม่กลัวใครเลยนะในเคสเซลกูขึ้นมาแบบกูก็ยอมรับนะถ้าทำธนาพัฒน์กูแดกนิ่มเลยดิ มาว่ะเอาดิไล่ดิไล่ดิพี่กล้วยพี่กล้วยเอาดิพี่กล้วยเราไม่ฟันไว้ดิถ้ามันหนีอะ
แต่นี่
รออะไรอะ
โอ้ยเนี่ยอะไรของกูวะกูไม่กล้าวัดกับมันได้ไงวะ
เดี๋ยวสั่งเอาไว้
มาครับมาครับ ไอ้บอยมาดิ
มันยังไม่ถอดเลยก็เป็นเหี้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ยมันยืนยิงแบบงงๆอยู่แล้วนะเว้ยมันยืนยิงแบบเดินยิงอย่างนี้เลยนะเว้ยไม่รู้ไปเป็นเฮียนะเว้ยเฮ็ดแม่
พี่ดอนเปล่าพี่ดอนเปล่าพี่ดอนเปล่า
ไอ้เฮียดอนวะเนี่ย ดอนพ่อเมื่อดอนนอน เดินยิงเหมือนควายเลยเฮียเหมือนเฮียดอนเลยอีกเดินยิงไงพ่อตายเหรอ
พี่ อ๋อแล้วด่าพี่กูทำไมแล้วด่าพี่กูทำไม
ไอ้เหี้ย
พี่เสียด่า
เอา หน่วงด้วยดิไอ้เหี้ยหน่วงด้วยดิไม่ลื่นด้วยดิตอนนี้ แตกว่าแล้ววัดทำไมวัดทำไมทุกเม็ดเลย ลงด้วยสัตว์เด็ดแม่เลิกไอ้เหี้ย